หมดที่ตกลงมา
Down is about five hundred
ประมาณ ห้าร้อย ล้านตันต่อปีนั้นก็เท่ากับประมาณสี่เหลี่ยมหนึ่งกิโลเมตรซึ่งเพียง
million tons a year, which equates to about
พอจะใส่สนามกีฬาขนาดใหญ่หลายพันรอบ
one kilometer cube.
ถือว่า
That's enough to fill
มันเป็นเอ่อ
big sports stadiums hundreds of times.
เป็น ปริมาณของตะกอนที่
It's a huge amount.
เยอะอย่างมากเลยนะครับ
หากตะกอนนี้ยังคงถูกกักอยู่หลังเขื่อน นี่อาจส่งผลต่อชาวนา ชาวประมง และสิ่งมีชีวิตที่อยู่ร้อยๆไมล์ปลายแม่น้ำต้องขาดธาตุอาหารในน้ำที่จำเป็น และตะกอนนับตันที่นอนก้นในอ่างเก็บน้ำที่ทวีมากขึ้น ก็จะส่งผลร้ายต่อเขื่อนด้วยเช่นกัน
Basically, sediment
โดยทั่วไปแล้วตะกอนที่ตกลงสู่อ่างเก็บน้ำที่
falling into the reservoir here would reduce the
นี่ อาจจะลดศักยภาพการทำงานของอ่างเก็บน้ำ
capacity, the reservoir capacity, and would eventually perhaps interfere with the ability to run the dams if it
และ บางที อาจจะเข้าไปกีดขวาง การทำงาน ของกังหัน
came up.
หากมันลอยตัวขึ้นสูง
วิศวกรชาวจีนได้นำพลังงานน้ำท่วมมาใช้ประโยชน์ในการชะล้างตะกอนออกจากอ่างเก็บน้ำแล้วส่งต่อไปยังปลายแม่น้ำพวกเขาติดตั้งประตูส่งน้ำลึกลงไปภายในเขื่อน แต่ละประตูหนักเท่ากับรถเมล์หนึ่งคัน และต้องการลูกสูบไฮดรอลิกในการยกประตูขึ้นเมื่อประตูถูกเปิดน้ำที่ท่วมจะผลักและกวาดตะกอนที่นอนก้นผ่านเขื่อนออกไปวิศวกรชาวจีนหวังว่าอย่างน้อยวิธีนี้จะช่วยให้อีกหนึ่งร้อยปีก่อนที่ตะกอนเพิ่มขึ้นและส่งผลต่อการผลิตพลังงานของเขื่อนแต่การมีระบบที่ชาญฉลาดนี้ไม่อาจส่งตะกอนทั้งหมดข้ามเขื่อนไปได้ นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ตะกอนที่ตกค้างอยู่หลังเขื่อนอาจมีน้อยเพียงร้อยละสามสิบจนถึงมากถึงร้อยละหกสิบแต่เจ้าหน้าที่จีนเชื่อว่าสิ่งนี้คุ้มค่าที่จะจ่ายเพราะเขามั่นใจว่าประโยชน์ของเขื่อนที่เป็นพลังงานสะอาดและใช้ควบคุมน้ำท่วมมีมากกว่าข้อเสียที่อาจจะเกิดขึ้นมา